ใช้งานมือถือ Android อยู่แล้วก็เจอปัญหาเรื่องของโฆษณาเด้งขึ้นมากวนใจ ไม่ว่าจะใช้งานแอปไหนก็เด้งตลอดเลย ถ้าเกิดอยากจะแก้ไขปัญหาโฆษณาเหล่านี้ให้หายไป เดี๋ยวไปดูในคลิปนี้พร้อมกันได้เลยครับ สาเหตุหลักๆของจากการที่โฆษณาเด้งขึ้นมากวนใจของเราเนี่ยสาเหตุมาจากการที่เราดาวน์โหลดแอปต่างๆขึ้นมา แล้วก็จะมีโฆษณาแฝงเข้ามานั่นเองนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหาอันดับแรกก็คือ เราต้องต้องทำการลบแอปเหล่านี้ทิ้งก่อนนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการลบแอปต่างๆเหล่านี้ทุกคนให้ไปหาคำว่า Play Store ของเครื่องตัวเองกันก่อนได้เลยนะครับ เนี่ยหาแป๊บนึงนะ ตรงนี้ครับทุกคนเห็นไหม Play Store ตรงนี้เข้าไปทุกคน แตะเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ไปกดตรงนี้นะครับ มุมขวาตรงนี้นะ แตะเข้าไปหนึ่งทีแล้วก็ไปหาคำว่าจัดการแอปและอุปกรณ์ตรงนี้ครับ นี่ครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้ครับจัดการ แล้วก็ทุกคนลองไล่ดูนะครับว่ามันมีแอปแปลกๆหูแปลกตาบ้างไหมที่เราดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยเป็นแอปล่าสุดหรือว่าตัวด้านล่างนะครับไล่ดูได้เลยนะ ถ้าสมมุติว่าเราเจอแอปต่างๆที่ต้องสงสัยแล้วนะครับ ให้ทุกคนลองติ๊กถูกนะครับ แล้วก็ผมลองหาแป๊บนึงติ๊กถูกตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ทำการลบทิ้งได้เลยนะครับทุกคน ทุกคนจะเลือกเป็นทีละแอปก็ได้หรือว่า สองสาม แอปตามที่สะดวกได้เลยนะ แล้วก็ลองไล่ไล่ดูนะฮะลบลบไปหนึ่งแล้วก็ถอนการติดตั้งแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนไล่ไปทีละตัวก็ได้นะครับ แล้วก็ลองใช้งานมือถือของเราดูนะว่าโฆษณาเหล่านี้หายไปหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วการไล่ลบทีละตัวแบบนี้ก็ทำให้โฆษณาเหล่านี้หายไปได้นั่นเองครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดติดตามฝากกดใจฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ